นี่
ไปซื้อของ เราเราจะมีอะไรบ้างเรายังไม่บอกนะคะ
เอาไหม
ก็จะมีก็จะไม่ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราก็เลี้ยงเขาเรียกว่าเลี้ยงอาหารกลางวันเลี้ยงขนมเด็ก ๆนะคะ ในวันเกิดเนาะวันเกิดเบานุแล้วก็ของน้ำมนต์นะคะ ของน้ำมนต์ที่เป่าเค้กอยู่ที่บ้าน ก็จะเป็นเอ่อช่วงหนึ่งนะแล้วก็เราก็จะมารวมกับวันเกิดเบานุเพื่อเลี้ยงอาหารนะคะ
โอ้ผู้สาว
เลี้ยงอาหารกลางวันเด็ก ๆนะคะ ก็จะมี
อืมได้พลขับนะครับผม
อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันในงานนะคะทุกคน
สามแต้มสามแต้ม
เออ อันน่ะกล้าใส่
ผู้สาวเห็นผู้สาวเดี๋ยวมันห้องวืดวืดใส่โลด โอ้ยน่าดำเลย
บ่บอกจ่าเอ็ม บอกจ่าเอ็ม
บอกได้เอ็ม
แม่นครับ
ไม่ต้องบอกเจนน่ะ บอกเท่าล่ะทักกันว่าสะ
เออ ข้อยก็ได้ซั้น
หาแสใสไปทางอื่น
โยนความผิด
ย่านความผิดเดี๋ยวเราจะไปดู
บ่โยนแหละ
เราจะมีการเล่นเกมเล็กๆน้อยๆนะคะ
บ่ได้โยนเดะวางให้เลย
กับเด็กๆแล้วเราจะไปดูของขวัญก่อน
โอเคครับเราก็จะไปซื้อ
ของ ของขวัญ
ของนะครับ เพื่อไปแจกเด็ก
เพื่อให้เด็กๆเขาได้มีรอยยิ้มนะคะ
ๆเนาะ เจอกันที่ร้านครับ
บ้านบ้านไหนป้า
บ้านห้วยเบือก
บ้านห้วยเบือกนะครับ
บ้านห้วยเบือก
ห้วยพึกบ่
มันจะมีฝั่งซ้าย
นี่นะครับ เรามาเซอร์ไพรส์พี่นาทีนะครับ
มามา มาเห็นเลยค่ะภาษาข้าง
โอ้ เอามาดูอัน เครื่องบินพอดีนะครับ
มันบ่ตื่น
ซื้อไป
นี่นะครับบรรยากาศนู่นนี่บุกบ้าน
ซื้อได้ถ้าเราเป็นว่างวันนี้ไปเข้าห้องน้ำ
บอกเพิ่นมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้คอแห้งๆโอ้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะคะ
เอ้า
ยัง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 
เพราะว่ายังไม่ตื่นค่ะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะทุกคนบายค่ะไม่ทันเลยโทรเอาเขาตื่นแล้วล่ะอาหองน่ะ
จะหลับบ่
ครับพี่ครับ
เปิดบ้านมา
ไอตื่นยังครับพี่ตื่นยังครับ
ตื่นแล้วครับนี่ครับตื่นแล้ว
ไอพอดีมาธุระอยู่หน้าบ้านพี่ครับตอนนี้
เอ้า ตลกแล้ว
เอาจริง
เอาเปิดม่านมาดู
ๆ
ตลกแล้ว
ไม่ตลก
เปิด <laughs> นี่นู่นนี่อากับนู่นนี่
เปิดม่านเลยครับผม
อากับนู่นนี่เนี่ย
เฮ้ยใส่บ็อกเซอร์อยู่นะ
อ้าวโอเคพี่เออมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยยังอยู่ได้บอกเซอร์อยู่
ใส่กางเกงออกแล้วใส่กางเกงกันใส่กางเกงกัน
ไปอยู่
นี่ครับโอ้เพิ่งน่าจะลุกจากโซฟาใหม่ๆนะ
ดีครับดี
ปาลีกันนะครับโอ้พอบอกมากับหนูสองคนนะครับยังไม่บอกว่ามากับป้านะครับ
ดีอยู่ครับดีอยู่
นี่ครับบรรยากาศ
ครับผม
ไปที่ไหนอะ
บ้าน บ้านอะไรนะ
ไปไหนกัน
แถวกกอกอะพี่
แถวบ้านมะนาวนี่แหละครับ
อ๋อมะนาวเหรอซื้ออะไรไปกันขนม
ไม่รู้
นะ
น่าจะ KFC มั้งชุดเล็ก
หืม
แล้วก็มีนม
มีเด็กกี่คน
มีขนมประมาณสี่สิบคนครับ
สี่
เฮ้ยเฮ้ยใครโว้ตกใจเลยโอ้
โอ้เซอร์ไพรส์นะครับ
ไป
ตื่นหรือยังเนี่ย
เดี๋ยวรูปด้วยสองพันเอาตังค์ไปรูปด้วยซื้อแล้วจะทำอะไร
อ๋อว่าจะบ้านบ้านห้วยเบือกที่ไปอ่ะ
อืม
ไปบ้านห้วยเบือก
ไอ้เบือกไม่ได้ไกลบ้านป้าใช่ไหม
อืมก็ไกลจากจากมะนาวก็เลี้ยวซ้ายไป
อะไรบ้านมะนาวไป
บ้านติดกัน
เออ ดีเลย
มันเป็นหมู่บ้านที่
ซื้ออะไรอ่ะป้าซื้ออะไรอ่ะ
ป้าก็ว่าจะซื้อ
นี่นะ
ก็ว่าซื้อขนมแล้วก็นมแล้วก็มีมีเอ่อมีจะบอกหมดไหมเนี่ยถ้าบอกหมดก็จะไม่เซอร์ไพรส์สิบอกไปเลยเหรอ
KFC บอกเลยป้า เดี๋ยวเราก็ไปซื้อ
แล้วก็ไปซื้ออะก็มีมีเค้กมีก็จะซื้อ
เออ เออ
KFC เล็กๆอ่ะเพราะว่าเด็กก็จะเด็กเด็กตั้งแต่เล็กๆถึงป .6 ไม่เกินนี้
อืม
ประมาณสี่สิบคนทั้งหมดในหมู่บ้าน
ที่คน
อืมขนาดนับประมาณนี้มาเลยนะเผื่อไว้ด้วยก็ว่าให้ให้ให้ไอ้เปรี้ยวไปสอบถาม
เดี๋ยวทำแล้วใช่ไหม
ก็เลยเอ็มบอกว่าอย่ามาดูบ้านพี่นาที
ใช่นะ
แต่เอ็ม
ไม่ว่าจะชวนไปหากินข้าวก่อน มันยังไม่เปิดห้าง
ยัง
ไม่เป็นไร
ห้างเปิดสิบโมง
มาชวนพี่ไปหากินข้าวก่อน
ออกไปห้างเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ฟัง
ไม่อาบน้ำล้างหน้าใช่ไหม
เรื่องหนาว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 หน้าเลย
ไม่เป็นไรให้พี่นาทีไปรอที่นั่นก็ได้
อ๋อ
รอที่นั่นเลยเพราะว่า
เดี๋ยวโทรหา เดี๋ยวเสร็จจะโทรหา
อ่า
โทรหา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุกเอา
นอนดึกอะสิ
ดึกคืนตีสอง
นอนดึกตีสองโอ้โห
เพิ่นยังงงเลยเพิ่นเปิดประตูมาเพิ่นบ่เชื่อ
อยู่คนเดียวไง
มันมีน้ำยาขัดแน่นอนเนี่ยเนาะ
สบายสบาย
นี่
คือสิเกลี้ยงกว่าเก่า
นี่นี่
แม่นสเปรย์ฉีด แล้วก็
เป็นครีมก็ได้
ถูปืดนี่ขาวเมี่ยมเลย
ก็มาถูเหรอ
โอ้ยมันต้องมีน้ำยา
ไม่หลานจักอะไรเลยเนี่ยไม่จะแม่ง
อืมสามสองสามหนึ่ง
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไป
ไปว่าตัวนี้มันออกตัวนี้บอก
ซื้อของก่อนนะครับ
แล้วพวกนี้
เราไปซื้อของก่อน
ออกสามหนึ่งเลย บนสามหนึ่งล่างสองเจ็ดเจ็ดสอง
ออกหนึ่งสองเจ็ดเจ็ด
แล้ว
นี่ครับ
เลย
พี่นาที
หนึ่งเดียวเลย
ร่วมทำบุญนะครับ สองพันบาท
สองพันนะครับผมที่แม่
สาอนุโมทนาสาธุ
อ๋ออันนี้ ถือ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  อันนี้พี่นาทีร่วม
นะครับรวมไม่สองพันครับ
ร่วมกิจกรรมให้อ่าเลี้ยงอาหารเด็ก ๆ นะคะ ทุกคน
ครับ
เลี้ยงขนมด้วยนะคะ ในวันเกิดเบานุแล้วก็ร่วมกับน้ำมนต์ด้วยวันนี้ก็
ใช่
สองพันบาทนี่
ซื้อขนมให้เด็ก
ให้เด็กๆ
ครับ
ๆครับสาธุอนุโมทนาบุญครับร่ำรวย
สาธุ
สาธุค่ะ
ร่ำรวย ไป
เรามากวนแต่เช้าค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
เฮงๆรวยๆนะครับผม
ปกตินี่นะ
ฮะเที่ยง
ปกติต้องได้คลิปแล้วใช่ไหม
ยิ้มแล้ว
อา
มันได้คลิปแล้วนอน่ดึกนอนดึก
อ๋อดีครับ
นี่นะทักทายทีมงานนะครับ เดี๋ยวเราไป
อยู่จน
กินข้าวป่ะ
ทีนี้ก็ ทักทายไปเถอะไปแล้วให้แก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหากัน
ให้แกนอนต่อ
ครับครับ
เดี๋ยวกัน ไม่ต่อนอนไม่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวป้าต่อ
หาข้อมูล
หาข้อมูลป้าต่อ
เขาเข้ามาแต่เช้าไงเขายังไม่เปิดเลยแล้วมันใส่ก็ยังไม่เปิด
อืม นี่จะไปไหนอะแมคโครอ่ะ
ว่าจะสั่งไอ้
แมคโครก็พร้อมกันสิบโมง
นี่เขาเปิดกี่โมง
สิบโมง
มีโคเปิดไว
เหรอ
มีโคเก้าโมง
อ้าวเหรอ
อ๋อถ้าไมโคร
อืม
อ่า
โคเก้าโมงแมคโครของไปซื้อแมคโครดีกว่า
ส่วน KFC เราเราออกจากไมโครแล้วค่อยไป KFC
ใช่ ซื้อแมคโครก็ได้ปะ
แต่ว่าหากินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
อืม
ให้แกนอนต่อก่อน
เดี๋ยวโทรหากันเดี๋ยวคิดป้าก่อน
ครับพี่ครับครับได้ครับ วันนี้ไม่ไม่ได้คิดเลยนะครับมาเนี่ย
ปั๊บปั๊บ
พี่ทียังไม่เชื่อเลยเมื่อกี้โทรหา
นี่ก่อน
เออต้องกใจเลยมาไวมาไวจัง
ป้าชวนมาแต่เช้า
ป้าซื้อมาแต่เช้าไงแต่เราจะซื้ออะไรง่ายไปทีนี้คิดไปคิดมาคิดไปคิดมาก็เออต้อง.